Just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
มาร่วมงาน
Pro Day วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็งานอบอุ่นดีค่ะ คนเยอะมาก แล้วก็ทำให้รู้ว่าคนมีกล้องกับตัวเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่กล้องแบบมือถือเป็นแบบกล้องใหญ่ๆพกกันมาเต็มเลยทุกคนเลย
ใหญ่ๆ
ส่วนตัวเองชอบไหมคะถ่ายรูปใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกล้องแบบป๊อกแป๊ก ไออันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อ่าที่พกพาง่าย
วินเทจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบถูกถ่ายหรือว่าชอบถ่ายคะ
ชอบหมดเลยค่ะ ถ้าถ่ายออกมาสวยก็ยิ่งชอบ
เออแล้วช
แต่ถ้าถ่ายไม่สวยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อบคนถ่ายด้วย
ชอบคนถ่าย
<laughs> ปกติใครถ่ายสวยกว่ากันเรามีสลับกันไหม
ปกติถ่ายสวยสุดคือทีน่าค่ะผู้ช่วย
อ๋อ ผู้ช่วยถ่าย เออ
ก็จะรู้มุมกันเนาะพี่เล็กก็จะมีแบบว่า
เออ
เขาก็จะมีมุมผู้ชายอะที่ว่าพี่ว่าอย่างนี้สวยแต่หลังๆอะเราเริ่มเข้าใจกันแล้วว่าโอเคประมาณนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปกติเราชอบกล้องแนวไหนเราแบบว่ารู้สึกว่าเวลาถ่ายรูป
จริงๆชอบกล้องจากโทรศัพท์ ก็ชอบ
เออ
มันก็จะได้อีก feel หนึ่งจะดูสบายตาขึ้นแต่ว่าถ้าภาพที่แบบสวยจริงๆก็คือส่วนใหญ่จะเน้นที่เลนส์
อ่า
เลนส์ต้องแบบ depth เท่านี้ระยะเท่านี้เขาเรียกว่าอะไร1.4อะไรก็อะไรไปเลยเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เออ เออ อืมแต่ Big Camera ตอบโจทย์ตรงนี้หมด
ตอบโจทย์ค่ะแล้วก็เขาก็ลดราคาเราด้วยมีโปรด้วยเยอะมากวันนี้
เออ เอางั้นให้ฝากเลยดีกว่า
ได้ค่ะสำหรับใครที่ว่างนะคะหรือว่าต้องการหากล้องหรือหาเลนส์ดีๆเนี่ยมาที่งานนี้ได้เลยค่ะตอนนี้ก็จัดอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
พี่คาเมล่าโปรเดย์ค่ะ
ทุกวันนี้ออกงานบ่อยมากทุกวันเลยไหม
ใช่
ทุกวันเว้นวันเลย
ประมาณก็ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบทำงานอย่างอื่นก็คือทำทุกวัน
เออมันยังไงมันร้อนเงินมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็ชอบทำงานด้วยแล้วก็เราก็เป็นลูกคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยอยู่บ้านมันก็
เออ
เหงาก็เลยออกมาทำงานเจอพี่ๆดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ๆก็อยากจะคุยกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจ
เออ เออเออเป็นเพราะว่าหยุดนิ่งไม่ได้ด้วยไหม
น่าจะด้วยมั้งคะชอบทำงานด้วย I love my job เอางานมาเถอะ
อืม เออ
นี่คือ keyword
เออหลายคนบอกว่าทำงานเยอะหาเงินซื้อที่ดินเพิ่มหรือเปล่า
ก็ โบอ่ะไม่ได้หา <laughs> เงินเพื่อซื้อที่ดิน
<chuckles>
คนซื้อเป็นแม่อะค่ะแม่จะซื้อแม่ก็ซื้อเก็บไว้แหละเผื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ซื้อเยอะไหมตอนนี้ที่ดิน
โบไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ว่า
แต่ก็ถูกจังหวัดในประเทศไทย
ไม่ยังไม่ถึงบางพื้นที่มันแพงมาก
เออ
แพงมากจนเราก็โอ้โหอันนี้คือ ถมที่ด้วยทองปะ
เออก็แสดงว่าเราไปตามดูทุกพื้นที่ที่แบบขายเลยอย่างนี้เหรอ
ก็เวลาไปทำงานก็จะเจอแบบว่าเขาติดป้ายขายอย่างเงี้ยค่ะ
แวะดูแวะโทรหา
ก็โทรบ้าง
เออ
ก็โทรให้รู้ว่าโอเคพื้นที่นี้ราคาประมาณนี้เราก็อยากรู้เฉยๆอาจจะยังไม่ได้แบบว่าครอบครอง
<chuckles> เออ เออคนอื่นสะสมทองเราสะสมที่
เราก็ทำหมดอะค่ะใครว่าดีก็สะสมไม่หมด
เออ
มันไม่ถึงสะสมหรอกมันแค่ที่ปกติเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินเราอาจจะมีแค่ตรงนี้แต่ว่าจังหวะแม่แพนกล้องรอบ
เออมันดูใหญ่มัน
มันเลยดูกว้าง
เออ อย่าง
หลักๆก็จะเป็นที่นู่นใช่ไหมคะกาญจนบุร
ที่การ
กาญจนบุรี
ี
ใช่ค่ะที่การ
มีที่เดียวไหมคะที่แบบ
ใช่ตอนนี้เป็นที่เดียว
เยอะสุดน่าจะเยอะสุด
อืม
ที่เดียวซื้ออยู่ที่เดียว
เป็นที่เดียวที่เราแบบ
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่เดียวที่แบบว่าสร้างแบบบ้านสวนที่นั่นด้วย
จริงๆบ้านตรงนั้นสร้างไว้ให้ป้าๆแม่ๆเขามีที่หลบแดดค่ะเพราะว่าที่กาญตอนกลางวันแดดจะแรงมาก
แรงมาก
เออ
แต่ว่าพอแบบบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเย็นแล้ว
อืม
อากาศจะมีลมและลมแรงคือปกติกาญอะลมแรงมากๆอยู่แล้ว
เออ
แต่แค่แบบพอเป็นช่วงจังหวะแดดแรง เขาจะแรงตั้งแต่แบบ10 โมงจนถึงแบบบ่ายสองแล้วหลังจากบ่ายสามก็คือร่มแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็น
อืม
location ที่แบบ น่าจะทำนู่นทำนี่ได้
เออเห็นแม่แบบทำสวนด้วย
แม่แบบผิวเปลี่ยนสีไปเลยเพราะแม่ลุย
<chuckles> เออ
ทำสวนข้าวโพดเหรอไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดเออ
ไร่ข้าวโพดสวนชมพู่อะไรเงี้ยเขาก็ happy เขา
เขาจริงจังขนาดไหน
ประมาณนึงเลยค่ะก็เรียกว่าเป็นคนสวนคนหนึ่งเลย
เออ คือผลผลิตออกมานี่พร้อมเป็นแม่เป็นแบบ
พร้อมแจก
<chuckles> พร้อมจะเอา
คือตอนนี้ยังไม่มีอ๋อแต่แม่มีปลูกข้าวด้วยเป็นข้าวแบบ
เออเออเออโอ้
ปลอดสารเคมี
อืม
เขาก็ทำเองทำอะไรเองเขาก็เต็มที่
เรา เราได้ไปร่วมช่วยแม่เก็บ
หนูไม่ว่างเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าที่คอยโอนเงินให้ค่าปุ๋ย
เออ
ค่าดินค่าอะไรเงี้ยค่าคนงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
เออ
ครับในวันที่เราแย่มีแม่ให้โอนตังค์
เออ
อย่างที่ดินที่ซื้อไปนี่คือเอาจุดประสงค์คือเอามาทำการเกษตร
ไม่เกษตรเลยค่ะแต่จริงๆก็มีที่ที่อยากจะทำแบบ เขาเรียกว่ารีสอร์ทบ้างทำร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อันนั้นก็เป็นเป้าหมายในอนาคตแต่ก็ต้องดูที่ดินที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเราซื้อที่ดินเอาไว้เพื่อทำการเกษตรก็คือตรงนั้นเขาเพื่อทำการเกษตรจริงๆไม่สามารถทำอย่างอื่นได้
ซึ่งที่ดินตรงนั้นมันค่อนข้างจะสูงด้วยหมายถึงราคามันค่อนข้างจะแพง กับทางแบบติดเขาด้วยอย่างเงี้ย
ไม่เท่าไหร่อะค่ะ ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นที่การเกษตร
อืม
ใช่เราซื้อเพื่อมาทำไร่ทำนา
อื ณตอนนี้ที่เสียไปกับที่ดินราคาประมาณกี่ ร้อยล้าน10 ล้าน
โหสาธุ
เออ
อย่าเสียประมาณนั้นเลย
<laughs>
โหเยอะมากถ้าเสียไป100 ล้านไม่ถึงค่ะ
อืม
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นประมาณนึงดีกว่าก็คือเท่ากับคนทำการเกษตรปกติ ไม่เยอะทุกคนดูแบบเหมือนเราไปกว้านเป็น
เป็น
เมลดา
เออหลายคนก็ว่าอย่างนี้มาอย่างเงี้ย
เศรษฐีนีไงเป็นเศรษฐีนีหลายคนก็บอกว่าเออนี่แหละเมลดาเศรษฐีนีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอให้ได้เป็นค่ะ
<laughs>
ถ้าได้เป็นก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะกำลังเก็บสอย เขาใช้คำว่าอะไรว่าเก็บสอยห้อยตาม
<chuckles> เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบ
เออ
อะไร
หลังจากนี้ก็จะเล็งซื้อต่ออีกไหมคะหรือว่าแบบมันพอแล้วหรือว่าแบบไป
<laughs>
หนูว่านะตอนนี้พอแล้วนะตอนนี้น่าจะรอผลผลิตดีกว่าใช่
เรื่อยๆ อืม
โห พอแล้วล่ะแม่
สั่งห้ามแม่ไหมแบบว่าแม่หยุดพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ห้าม ห้ามค่ะเพราะว่าบางทีแดดแรงไปกลัวแม่แบบเป็นลมแดด
ฮิสโตรกด้วย
เอ
ใช่ใช่
เนาะแบบ
อ
เพราะผู้ใหญ่เขาก็มีความดันสูงด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเป็นห่วงแกตอนนี้ก็คือนั่นแหละค่ะแกก็สร้างที่พักเอาไว้กันแดดมีห้องน้ำอาบน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย
รุนแรง อืม พี่โบลงไปดูที่บ่อยไหม
ก่อนหน้านั้นไปบ่อยค่ะช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าแม่เขาก็บอกว่าก็เป็นนายเป็นนายอะไรไปแล้วก็เธอก็ตรงนั้นแหละเรียนโอตัง
<chuckles>
รวมทั้งหมดกี่ไร่แล้วคะ
ร้อย
เลยเหรอแม่สาธุ
ไม่รู้เออ
ไม่น่าจะ10มั้งคะ
แค่ที่กาญใช่ไหมพี่โบ
ใช่ใช่
โอ้10 ไร่
10 ไร่มั้ง10 ไร่ปะ น่าจะประมาณ10ไม่เกิน10ค่ะไม่เกิน
อืมยังไม่รวมที่แม่ไม่ได้บอกเราด้วย
เพราะว่าไว้ทำนา น่าจะ
<chuckles>
น่าจะมั้งแต่ถ้าที่แบบประมาณก็เคยได้ยินแม่ซื้อ5 ไร่2 ไร่เก็บไปเรื่อยๆใช่ส่วนใหญ่เป็นที่ของแบบญาติๆด้วย
อ๋อกระจายกระจายไปเรื่อยๆมันอยู่ละแวกเดียวกันใช่ไหมพี่โบหรือว่า
ไม่ค่อยอะฮะไกลๆมีละแวกเดียวกันบ้างกระจายกระจายบ้างแล้วแต่ไหนเป็นแบบกระปุกกระปุกกระปุกอะไรเงี้ย
อย่างที่ดินอันนี้พี่เล็กได้ช่วยตัดสินใจอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ให้ถือว่ารับรู้
ที่ดินตรงภูเขาพี่เล็กช่วยตัดสินใจ
อ๋อ
ตอนแรกจริงๆก็มองไว้ว่าอยากจะทำอะไรที่แบบให้คนได้มาชมวิวชมอะไรกันแต่ว่า
อืม
มันทำไม่ได้มันเป็นที่การเกษตร
มีผืนไหนที่จะเป็นเรือนหอในอนาคต
โห
<chuckles>
โคตรจะไกลเลย
เออไม่แบบว่าแบบ
แบบ ไม่ใช่ location ไกลนะดูเป็นอนาคตที่ไกล
เออ
มากๆโอ้ยัง ไม่คิดยังไม่คิด
เผื่อบ้านปลายอยากจะพากันแบบไปทำสวน
ตายายทำสวน
ทำตายายทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
โห มันก็จะรีบเป็นตายายเกิน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยละกันดังนั้นน่าจะ
เออ
นานเลยค่ะอีกนานอีกนะให้เป็นเรื่องของอนาคต
อย่าง
เพราะเราก็ไม่รู้เนาะ
อืมอืม
อาจจะแบบหกล้ม
เออ
เออ
จากลากันไป
อย่างชีวิตคู่อย่างเงี้ยพี่โบมองกับพี่อเล็กไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบวางรากฐานหรืออะไรเงี้ย
มองไปไกลอยู่แล้ว
อื
คุยกันทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละค่ะ คุยไว้ก่อน
เออ
สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ร่วมกันก็ได้
เออเพราะแม่เราชอบใส่แคปชั่นแบบว่าอยากจะ
เออ
แม่กับโบไม่ต่างกันค่ะคนไทยแปลว่าพูดไปเรื่อย
เออ อืมอย่างในละครแบบมันมีแบบบางช็อตแบบไม่อยากแต่งงานแล้วในชีวิตจริงของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
และเมื่อก่อนคิดว่าอยากแต่งงานมากๆเลยค่ะ สมัยนี้ปัจจุบันนี้โบรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่แน่นอนเนาะ
เออ
มันเป็นเรื่องที่ต้องมั่นใจจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วแต่งงานกันบางคนอาจจะพอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ
โบเลยรู้สึกว่าแต่ก็นั่นแหละค่ะสังคมไทยเขาก็ค่อนข้างจะโฟกัสว่าแต่งงานไปแล้วถ้าหย่าไปแล้วคุณถือเป็นแม่ม่าย
เออ
แต่จริงๆแล้วมันคือ คุณต้องมองด้วยว่าพอแต่งงานกันไปใช้ชีวิตกันไปอ่ะถ้ามันไม่มีความสุขอ่ะโบรู้สึกแค่ว่ามันไม่ต้องทน อย่าทนอยู่กับอะไรที่มันทำให้แบบตัวเราเองเราควรจะรักตัวเราเองมากที่สุด
อืมอย่างใน part ของการเป็นแฟนมีอะไรต้องปรับเพิ่มไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะหลายๆเรื่องเนาะเพราะว่ามันคือคนละพ่อคนละแม่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยต้องแบบ นั่นแหละ ปรับกันไปเรื่อยๆทุกวันพ่อแม่ทุกวันนี้ยังปรับอยู่เลย
เออ อย่างกำลังใจก็ยังแบบมี moment หวานให้กันตลอดดอกไม้ช่อโตไอ้คำว่า23จากงานที่แล้วมันคืออะไรยังไงคะพี่โบคะ
ที่เราอุบบอกไม่ได้บอกไม่ได้ ถ้ายังไม่อยากบอก
ไม่รู้ไปคิดกันเอง
เออ
ไม่บอกหรอกอยากแบบเป็นดารามีเรื่องส่วนตัว
เออ
แต่ก่อนสัมเมื่อกี้บอกว่าหอมตอบเออ
บอกหมดพร้อมตอบหมดก็ตอบเหมือนกันแต่ว่าไม่บอกหมด
เออ อืมแฟนๆเขาก็ลุ้นว่าแบบ
มันจะเป็นเลขอะไรนะ
จะเป็นเลขมงคลหรือเปล่า
มันก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งค่ะ ที่อยากจะให้ดอกไม้ซึ่งกันและกัน
แค่นี้เลยเหรอ
23เดือนหน้าอาจจะมีอีกไหม
เออ
อา
ก็รอดูถ้าไปถึง
<laughs> อุ๊ยไปถึง
ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังนะว่าความสัมพันธ์มันจะอะไรยังไงอะว่าจะต้องยึดติดกับคู่คู่นี้หรือว่าคนคนนี้อะไรเงี้ย ทุกคนยังเลิกกับแฟนเลยฉันจะแบบไม่มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไม่ได้หรอก
ในหลังจากนี้มีทริปคู่ทริปอะไรอย่างงี้ด้วยกันไหมคะ
มีค่ะมีอยู่แล้วมันก็คือทริปสานสัมพันธ์
หืม
สานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
ทริปกระชับมิตรกระชับรัก
เออ
กระชับสัมพันธ์
อืม ก็ยัง happy เนาะ
เธอก็ถูถามคำถามบีบคอสุด
เออ ค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ